สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ผม สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี IZE USED CAR ทุกคนที่คอยติดตามคอยสนับสนุนกันมานะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับผมสำหรับสายยุโรปนะครับ ใครที่อยากได้รถยุโรปนะครับ ค่าตัวอดีตเป็นหลักล้าน ปัจจุบันเหลือแค่แสนกลางๆเท่านั้น และมีความพิเศษด้วยนะครับ ไหนจะเป็นยุโรปทั้งทีต้องมีความพิเศษด้วย คันนี้คือ BMW สามหนึ่งแปด ไอ Body อี สี่สิบหก แต่ไม่ใช่เป็น อี สี่สิบหก ธรรมดานะครับ คันนี้เป็น อี สี่สิบหก ที่ AC SCHNITZER collab กับ บี เอ็ม ประเทศไทยทำขึ้นมาเพียง เก้าสิบเก้า คันนะครับ คันนี้เป็นลำดับที่ แปดสิบหก นะครับ AC SCHNITZER collab กับ บี เอ็ม ประเทศไทย ใส่ชุดแต่งของค่าย AC มาให้นะครับผมก็มีล้อ AC กันชนหน้ากันชนท้าย AC นะครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์ AC เดิมจากโรงงาน กระจกมองข้าง AC ท่อ AC SCHNITZER AC SCHNITZER เป็นสำนักแต่งนะครับที่ collab กับ บี เอ็ม นะครับ คล้ายๆ Alpina นะครับคล้ายๆถ้าเป็นของ บี เอ็ม ตรงตรงสายที่เขาผลิตเองก็จะเป็นพวก M Performance ต่างๆ M Euro นะครับ แต่คันนี้เป็น AC นะครับ คนที่เล่น บี เอ็ม รู้ดีนะครับ คันนี้นะครับ มีความพิเศษคือเป็นคันที่ แปดสิบหก จาก เก้าสิบเก้า คันนะครับ และราคานะครับไม่ได้แพงนะครับ ถึงจะเป็น limited เราขายให้ในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ body อี สี่สิบหก รุ่นนี้ในตลาดก็ต้องมีแสนกว่าบาทอยู่แล้ว แต่เราขายให้ในราคาเท่ากับเป็นที่เป็น body ธรรมดา มีแค่ เก้าสิบเก้า คัน คันนี้เป็นคันที่ แปดสิบหก หายากนะครับ สายสะสมเอาไปเรียกได้ว่ามีแต่กำไรแน่นอนนะครับผม รถโดยรวมสวยงามนะครับ body สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำสีสันโดยรวมพอดูได้นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างนะครับผม ถ้าจะให้สวยเอาไปเก็บสีก็ถือว่า perfect นะครับผม แต่ส่วนเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน ไม่เก็บสีก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ เอาไปเก็บสะสมก็มีกำไรแน่นอน คนที่เป็น Bimmer รู้กันดีนะครับ คันนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังแอร์แบ็กสี่ใบ ที่คนนั่งข้าง แผงประตูคนนั่งข้าง พวงมาลัย แล้วก็ฝั่งแผงประตูคนขับนะครับผม เบาะหนังก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานของหนังบ้างตามสไตล์หนังแท้นะครับผม เดิมจากโรงงานมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น กุญแจรีโมทก็ยังมีให้อยู่นะครับผม นี่นะฮะ ถือว่าสวยงามนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อี สี่สิบหก นะครับ AC SCHNITZER Edition นะครับผม collab กับ BMW Thailand นะครับผม ด้านท้ายนะครับผม เจ้าของเดิมนะครับ ใส่เครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะใส่เครื่องเสียงมาให้ด้วย ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผม แล้วจะเก็บสะสมทั้งทีนะครับ พวกอะไรต่างๆที่มันหายากนะครับ พวกเครื่องมือต่างๆนะฮะ ที่หายากมีมาให้ครบทุกอันเลยนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ นี่นะฮะถือว่าเจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ คันนี้ผมขอแบ่งจากรุ่นพี่ผมมานะครับ เอามาให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ชาว IZE USED CAR นะครับ แล้วก็เรื่อง เชื้อเพลิงนะครับ ไม่ต้องกลัวกินน้ำมันนะครับ คันนี้มีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ถังโดนัทมาให้ด้วยหัวฉีดนะครับผม นี่นะฮะเอาไปใช้ก็ตกกิโลละแค่บาทกว่าๆเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม เครื่องเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผม เก็บทั้งทีต้องเก็บแบบ original แบบนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับ มีเพียงแค่คราบเศษฝุ่นเศษดินเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเท่านั้นเล็กน้อยนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ถือว่าสวยงามเครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม เดินนิ่งเรียบดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนจอมาใหม่ด้วยนะครับผม มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ตามอายุตามปี แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ เอ ซี อ่า BMW E สี่สิบหก AC SCHNITZER คันที่ แปดสิบหก จาก เก้าสิบเก้า คัน ในไทยมีเพียงแค่ เก้าสิบเก้า คันเท่านั้น อยากเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า นะครับ ผมแนะนำนะครับผมแสนกลางๆนะครับ ได้ บี เอ็ม ได้รถหรู คุณภาพดีอดีตค่าตัวหลักล้านไปใช้งานนะครับ ขับขี่เที่ยวปีใหม่ขับสะสมสบายๆเลยนะครับ แล้วคุณจะลืม feel รถญี่ปุ่นอีกต่อไปนะครับ ถ้าได้ลองมาขับนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ ช่วงปีใหม่เราก็ส่งให้ได้นะครับ ถือว่าเอามาเป็นมอบเป็นของขวัญนะครับ ให้พี่ๆน้องชาว เอฟ ซี IZE USED CAR ต่อไปนะครับผม ขับดีนะครับ ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอนนะครับ อยากได้นะครับ ก็โทรได้เลยนะครับ เห็นคลิปแล้วโทรได้เลยนะครับผม พร้อมส่งพร้อมจบนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เรามีบริการสไลด์ออนถึงบ้านแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ พี่น้องชาว เอฟ ซี IZE USED CAR ทุกท่านด้วยนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขับขี่เดินทางไกลเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุข กลับบ้านปลอดภัยนะครับ พร้อมพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็เฮงๆรวยๆครับผม ขอบคุณครับ